อดีตดาวดัง Liverpool ไม่สนกลับบ้านเกิดแม้กำลังโดนสโมสรจากบราซิลจีบก็ตามที สื่อเยอรมันเผยความเป็นไปได้กราเวนเบิร์กย้ายซบ Liverpool หลังมีภาพเอเจนต์นักเตะที่แอนฟิลด์นะ แฟน Liverpool เตรียมใจเอาไว้ได้เลยเจอร์เก้นคล็อปแย้มแผนการเกษียณของตนเองไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อย Liverpool ประกาศยืดสัญญาระยะยาวแข้งดาวรุ่งอนาคตไกลออกไปเป็นที่เรียบร้อย
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้นะผมทางฟิลิเป้ คูตินโญ่อดีตนักเตะของ Liverpool ผู้ซึ่งค้าแข้งให้กับทางแอสตันวิลล่าปัจจุบันไม่สนใจจะกลับไปค้าแข้งในลีกบ้านเกิดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้โดยขอปักหลักเล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีกต่อไปอย่างน้อยๆจนจบฤดูกาลนี้ โดยสกายสปอร์ตสื่อดังอังกฤษอ้างนะว่าโครินเทียสโมสรดังจากบราซิลต้องการดึงคูตินโญ่กลับมาบ้านเกิดในช่วงเดือนมกราคมนี้อย่างไรก็ตามดาวเตะวัยสามสิบปีรายนี้ยังไม่อยากจะกลับบราซิลโดยเจ้าตัวนั้นต้องการจะค้าแข้งกับวิลล่าต่อไปอย่างน้อยๆจนจบฤดูกาลนี้ โดยก่อนหน้านี้ทางดุยริโอ มอนสเตโร อันเวสประธานสโมสรโครินเทียนยอมรับนะว่าเขาสนใจจะดึงคูตินโญ่ไปร่วมทีมจริงแต่ก็ยอมรับเช่นเดียวกันว่าดีลนี้เป็นดีลที่ยากนะสำหรับคูตินโญ่เหลือสัญญากับทางวิลล่าจนถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก โดยสื่อเจ้าดังกล่าวเสริมมาว่าโครินเทียอาจจะกลับมาดึงตัวเขาในช่วงตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้ก็เป็นได้ฟลอเรียน เพชเทนเบิร์กนักข่าวชื่อดังของสกายสปอร์ตเยอรมนีออกมาดับฝันแฟนบอล Liverpool ยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่มีการรายงานมาก่อนหน้านี้ว่าพวกเขานั้นอาจจะทำเซอร์ไพรส์ด้วยการคว้าตัวไบรอัน กาเวนสเบิร์กกองกลางดาวรุ่งของบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมตามการรายงานจากทาง Liverpool เอ็กโคโดยมีการรายงานมาว่าเอเจนต์แข้งดัชได้เดินทางมายังสนามแอนฟิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาท่ามกลางการคาดเดาถึงการเสริมทัพในช่วงตลาดหน้าหนาวของทางหงส์แดง Liverpool โดยหลายคนเชื่อว่าพวกเขาเองอาจจะทำการยืมตัวแข้งดาวรุ่งเสือใต้มาช่วยทีมในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ก็เป็นได้โดยช่วงนี้มีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นเมื่อมีสื่อบางแห่งโพสต์รูปกาเวนสเบิร์กสวมเสื้อ Liverpool และระบุว่าเขาคือแฟนพันธุ์แท้ของทีมจากเมอร์ซี่ไซด์บวกกับสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจนักที่บาเยิร์นทำให้มีแนวโน้มนะว่าเจ้าตัวนั้นอาจจะย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้อย่างไรก็ตามแพทเทนเบิร์กเองก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือทุกอย่างโดยโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวถึงความจริงในเรื่องนี้นะว่า มีการตัดสินใจแล้วและไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าเขาต้องการที่จะอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกต่อไปไม่มีการย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ต้นสังกัดก็มีความเชื่อมั่นในตัวเขาการย้ายแบบยืมตัวไปที่ Liverpool หรือสโมสรอื่นๆไม่ใช่ประเด็นนักข่าวชาวเยอรมันได้กล่าว เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool ได้ออกมาแย้มถึงอนาคตนะว่าเขาวางแผนในการเลือกอาชีพกุนซือเอาไว้แล้ว ซึ่งคล็อปเองก็เข้ามาคุมทีม Liverpool ลุยโปรแกรมบอลและก็พัฒนาหงส์แดง Liverpool จนสามารถคว้าแชมป์ได้อย่างมากมาย ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ ยูฟ่าคลับเวิลด์คัพ และก็แชมป์พรีเมียร์ลีก โดยที่สัญญาของ เจ เค ในถิ่นแอนฟิลด์จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเจ้าตัวยืนยันแล้วนะว่าเขาจะอยู่กับทีมไปจนครบสัญญาอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามล่าสุดทางกุนซือในวัย ห้าสิบห้า ปียอมรับนะว่าเขามีความคิดที่จะบอกลาอาชีพกุนซือเมื่อถึงเวลาที่อายุแต่หลัก เจ็ดสิบ ปี หลังจากผ่านไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ปี ผมรู้นะว่าเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้อีกแล้ว และผมก็รู้ว่านั่นคือช่วงเวลาที่ผมต้องหยุดคิดถึงเรื่องนี้ในการคุมทีมซะ ที่ผ่านมาผมหลับสบายมากเลยนะ ระหว่างกลับมาบ้าน ผมมีเวลาครึ่งชั่วโมงขับรถกลับ นั่นคือ สามสิบ นาทีสุดท้ายของวันที่ผมคิดถึงงานอย่างจริงจังงานนี้มันเรียกร้องจากผมสูงอย่างไม่น่าเชื่อ แต่มันก็ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน นั่นเป็นเหตุผลที่ผมพูดกับทางบรอยเฮดสัน ตอนที่เขากลับมาในงานอารับคุมงานกันอีกครั้ง กับทางคริสตัลพาเลซ และผมก็ถามเขาว่าทำไมถึงกลับมาอีกล่ะ และเขาก็ตอบผมว่าผมรักมัน แต่ผมมองว่าไม่เห็นว่าตัวเองในวัย เจ็ดสิบ ปี จะสามารถอยู่ในสถานที่ที่ดังสนั่นหวั่นไหว ในสภาพอากาศที่ไม่แน่นอน และในสนามฝึกซ้อมได้เป็นเวลา หนึ่ง หรือ สอง ชั่วโมง ผมจินตนาการไม่ออกเลย แต่ผมก็เข้าใจนะว่าทำไมถึงมีความคิดแบบนั้น หวังว่าสิ่งอื่นๆจะน่าสนใจสำหรับผมนะ และหวังว่าผมจะพอใจที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการคุมทีมอีกต่อไป กุนซือชาวเยอรมันคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ Liverpool ทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศต่อสัญญาระยะยาวกับทางสเตฟานไบเซติช ดาวรุ่งอนาคตไกลออกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย จากการยืนยันของสโมสรโดยแข้งหนุ่มชาวสเปนิชวัย สิบแปด ปี ได้ยื่นสัญญากับสโมสรออกไปจนถึงมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยเจ้าตัวได้เปิดเผยนะว่ารู้สึกมีความสุขสุดๆเลย ที่ได้อยู่กับทีมต่อไป และหวังว่าจะได้รับสัญญาและก็โอกาสในการลงสนามแน่นอนว่าผมมีความสุขที่สุดตื่นเต้นมากๆเลยนะ ที่ได้เล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ต่อไป และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เล่นด้วยกันอีกหลายปี ผมและครอบครัวของผมภูมิใจอย่างมากที่ได้จดประกาศเซ็นสัญญากับฉบับใหม่กับสโมสรแห่งนี้ บายเซติกได้กล่าวเปิดใจผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร ทั้งนี้บายเซติกเองก็ลงเล่นกับทาง Liverpool ในรายการนี้ไปแล้ว สิบ นัด ทุกรายการทำไป หนึ่ง ประตูในครั้งนี้ วีแกนแอตแลนติกสั่งปลดอาโคโรตูเร่ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแล้ว แม้จะเพิ่งแต่งตั้งเมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เหตุผลงานย่ำแย่ เก้า นัด ยังไม่ชนะใครเลย จนหล่นตุ๊บไปอยู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพในเวลานี้ โดยทางโคโรตูเร่อดีตกองหลังชื่อดังชาวไอวอรี่โคสต์เริ่มต้นการเป็นผู้จัดการทีมได้อย่างไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก หลังจากเข้ามาคุมวีแกนแอตแลนติกในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเพียงแค่ สอง เดือน แต่ไม่สามารถพาทีมคว้าชัยชนะได้เลย หล่นไปรั้งอันดับสุดท้ายของตารางคะแนน จึงโดนปลดออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ซึ่งอดีตแนวรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอล และก็ Liverpool เข้ามาคุมสโมสรแห่งชินดีดับเบิล สเตเดียมเมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนปีก่อนแทนเลียมริชาร์ดสันที่พาทีมฟอร์มแย่ไม่พบกับชัยชนะแปดเกมติดต่อกันรั้งอันดับอยู่อันดับที่สองของตารางคะแนนแต่ผลงานของเขาไม่เป็นอย่างที่คาดหวังเอาไว้ไม่สามารถพาทีมคว้าชัยได้เช่นเดียวกันโดยเป็นการเสมอสามแพ้ไปหกหล่นไปอยู่อันดับบ๊วยของตารางคะแนนแล้วโดยบอร์ดบริหารของสโมสรออกแถลงการยืนยันแล้วนะว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำเพราะสถานการณ์ของทีมเวลานี้สุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นเป็นอย่างมากโดยมีคะแนนห่างจากอันดับที่สิบเอ็ดคาร์ดิฟซิตี้ซึ่งเป็นโซนปลอดภัยอยู่ที่สี่แต้มแต่หากทีมยังคงมีฟอร์มเช่นนี้ต่อไปแต้มก็จะห่างขึ้นเรื่อยๆนะจึงต้องหาผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนต้องขอขอบคุณโคโรพร้อมด้วยทีมงานของเขาสำหรับความพยายามในเวลาที่อยู่กับสโมสรโชคไม่ดีนะที่ผลการแข่งขันในสนามไม่เป็นอย่างที่เราต้องการและเป็นการตัดสินใจที่ยากนะแต่สโมสรรู้สึกว่าต้องพยายามหาทีมหรือพาทีมให้อยู่เล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพในรายการหน้าให้จงได้ดังนั้นตอนนี้เราจะทำงานอย่างรวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพเพื่อจะให้แน่ใจนะว่าบุคคลที่เหมาะสมจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมถาวรต่อไปของวีแกนและแอตเลติกนั้นจะเป็นใครนั่นเป็นงานแรกของตูเร่ในการคุมทัพแบบเต็มตัวหลังจากได้เรียนรู้วิธีการเป็นโค้ชภายใต้การแนะนำของเบรนดอน โรเจอร์เทรนเนอร์ชาวไอร์แลนด์เหนือทั้งที่เชลติกและก็เลสเตอร์ซิตี้แต่สุดท้ายผลงานกลับไม่เป็นอย่างที่คิดโดยเขาใช้เวลาเริ่มต้นเพียงแค่เก้านัดเท่านั้นก็กลายเป็นกุนซือที่ต้องว่างงานไปเสียแล้ว ไบรตันกำลังเดินแผนในการดึงตัวอเล็กออกเล็กเชมเบอร์เลนกองกลางกระดูกปอกของหงแดง Liverpool มาเสริมทัพโดยออกเนี่ยจะหมดสัญญากับ Liverpool หลังจบฤดูกาลนี้โดยมีการรายงานข่าวนะว่า Liverpool ไม่มีแผนจะจับเขาต่อสัญญาแต่อย่างใดทางนี้ไบรตันเองก็ได้มองดาวเตะไว้เข้าไปรายนี้เอาไว้อยู่แล้วหลังพวกเขาได้ขายเลอันโดทอสซาไปให้กับทางอาร์เซนอลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามไบรตันเองกำลังประเมินอยู่นะว่าพวกเขาเนี่ยจะยื่นซื้อออกเล็กเชมเบอร์เลนก่อนตลาดซื้อขายเดือนนี้ปิดลงเลยหรือไม่ซึ่งทาง Liverpool เองก็ไม่ติดใจเพราะยังดีที่ได้ค่าตัวมาบ้างบางส่วนหรือจะรอให้หมดสัญญาในครั้งนี้และค่าตัวมาร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้แบบฟรีๆแทนก็เป็นได้ซึ่งออกเล็กเชมเบอร์เลนนั้นย้ายจากทางอาร์เซนอลมาอยู่กับทาง Liverpool ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งฤดูกาลแรกกับ Liverpool ก็ทำผลงานได้ดีก่อนจะมาโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานหายไปในฤดูกาลถัดมาพอฤดูกาลที่ที่สามก็กลับมาเป็นกำลังสำคัญกันอีกครั้งแต่สุดท้ายก็มาเจ็บหนักในฤดูกาลถัดมาฉะนั้นก็หลุดไปเป็นตัวสำรองยาวเลยก็ว่าได้สำหรับในฤดูกาลนี้เจ้าตัวได้ลงเล่นไปแล้วสิบนัดทำไปหนึ่งประตูในทุกรายการในครั้งนี้และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆคนครับ